สวัสดีครับ ต้อนรับกลับเข้าสู่ PODCAST HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรนะครับ วันนี้เอาคำถามจากท่านผู้ฟังที่ น่าจะฟังพอดแคสต์ตอนเก่าๆของผมนะครับ ที่คุยเกี่ยวกับเรื่องของ Deadwood ก็มีคำถามมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะว่า Deadwood จริงๆแล้วพัฒนาได้หรือไม่ ท่านผู้ฟังคิดยังไงครับ พนักงานที่เป็น Deadwood ในองค์กรของท่านมีไหม ถ้ามีกลุ่ม Deadwood เหล่านี้สามารถที่จะพัฒนาเพื่อไม่ให้เป็น Deadwood ได้หรือไม่ หรือว่ากลุ่มที่เป็น Deadwood แล้วก็คือกลายเป็น Deadwood ไปจนเกษียณถ้าเราไม่เอาเขาออก คือจริงๆแล้วต้องเรียนว่าถ้าท่านเชื่อในมุมของ HRD ก็คือ Human Resource Development เนี่ยนะฮะ ส่วนใหญ่จะถูกฝึกให้คิดว่าคนทุกคนล้วนพัฒนาได้ทั้งสิ้นใครที่เรียน HRD มา HRM มา อันนี้จะรู้ดีเลยว่าทรัพยากรมนุษย์หรือทรัพยากรบุคคลเนี่ยเป็นทรัพยากรที่สามารถพัฒนาได้ เติบโตได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราเชื่อด้วยพื้นฐานความคิดตรงนี้ พนักงานที่เป็น Deadwood แปลว่าเขาพัฒนาได้ แต่ต้องมานั่งดูก่อนนะฮะว่าสาเหตุอะไรที่ทำให้เขาเป็น Deadwood ขององค์กร ตรงนี้แหละฮะคือจุดสำคัญ บางองค์กรเนี่ยรับคนเก่งเข้ามาแต่ด้วยบรรยากาศด้วยวิธีการทำงานของหัวหน้าของผู้จัดการกลับกลายเป็นว่าไปบล็อกคนเก่งเหล่านี้ ท่านเคยเจอไหมฮะคนเก่งพนักงานที่มีฝีมือนะฮะที่เรียกว่าเป็น talent เนี่ยนะครับเขานำเสนอไอเดียดีๆบางครั้งนายก็จะบอกว่าเฮ้ยคุณเพิ่งจบมาอย่าเพิ่งมาเสนออะไรเลยเรามาเรียนรู้กันก่อนไม่ดีกว่าหรือแต่ทั้งๆที่เป็นไอเดียที่ดีนะครับกลับไม่ได้รับการ เรียกว่าเห็นชอบหรือการสนับสนุนจากนายเลย บางครั้งพนักงานถูกส่งไปอบรมข้างนอกกลับเข้ามาก็เริ่มมีไอเดียดีๆที่จะใช้ในการพัฒนางาน พอเสนอเข้าปั๊บนายก็บอกว่าเอ้ยคุณเพิ่งอบรมมาจะรู้อะไรพวกนั้นมีแต่ทฤษฎีทั้งนั้นน่ะ อย่าเพิ่งพูดอะไรเลยคุณตั้งใจทำงานของคุณไปเถอะพอเจอเข้าแบบนี้บ่อยๆถ้าท่านเป็นพนักงานคนนั้นท่านจะรู้สึกยังไง เคสนี้พนักงานคนนั้นแปลงร่างเลยนะครับคือบางคนเนี่ยเขามองว่าเขาอยากอยู่ที่นี่แหละเขาอยากทำงานกับบริษัทนี้เพราะอาจจะเป็นบริษัทที่เขาใฝ่ฝันมาดังนั้นในเมื่อนายไม่สนความคิดเขาเพราะฉะนั้นเขาก็ทำงานชิวๆดีกว่าสุดท้ายนายก็เริ่มมองเห็นอะไรที่ผิดปกติก็คือพนักงานคนนี้ถามอะไรก็ไม่ตอบให้เสนออะไรก็บอกไม่เสนอแล้วแต่นายก็ได้ พอเจออย่างนี้ไปนานๆเข้าเนี่ยมันกลายเป็นนิสัยใหม่ได้นะครับ อย่าคิดว่าคนที่เก่งๆจะกลายเป็นคนเก่งจะต้องยืดมั่นยืนหยัดในความเก่งของตัวเองสภาพแวดล้อมมันทำให้คนเปลี่ยนได้แน่ๆถ้าเจออย่างนี้ทุกวัน ยกเว้นบางคนที่คิดว่าถ้าเป็นแบบนี้ไม่ตรงกับเป้าหมายไม่ตรงกับเป้าหมายก็คือวัตถุประสงค์ของการใช้ชีวิตของตัวเองเพราะฉะนั้นเปลี่ยนงานดีกว่าโอเคคนแบบนี้ก็จะจากองค์กรไป นั่นก็คือกลายเป็นว่าไม่ว่าเขาจะอยู่หรือเขาจะไปเราเสียคนเก่งทั้งขึ้นทั้งร่องภาพนี้ก็คือกลายเป็นว่าคนคนนั้นคือจาก star อาจจะเคยเป็น star มาก่อนก็ได้จากที่อื่นเรารับเข้ามาอาจจะเป็นเด็กที่เก่งก็ได้ที่จบมาด้วยคะแนนสูงส่งแล้วก็มีความสามารถสูงมากแต่กลับกลายเป็นว่าเข้ามาในองค์กรที่ manager ไปบล็อกเขาทุกอย่าง มันก็เลยกลายเป็น deadwood เคสแบบนี้ถ้าเป็นอย่างนี้นั่นแปลว่าอะไรแปลว่าตัวเขาเองไม่ใช่ deadwood ตั้งแต่ต้นแต่ด้วยสภาพแวดล้อมมันทำให้เขาต้องกลายเป็นแบบนี้ซึ่งถ้าเขากลับตัวทันแน่นอนเขาไปโตที่อื่นได้แน่นอนแต่ก็จะมีอีกนะครับที่พนักงานบางคนที่เป็นอย่างนั้นจริงๆก็คือฝึกแล้วสอนแล้วนะครับทุกอย่างลงหมดนะฮะเรียกว่ามีความตั้งใจเต็มเปี่ยมพนักงานมีพฤติกรรมที่ดีนะครับมีความตั้งใจเต็มเปี่ยมแล้วก็มีความพยายามเพียงแต่ว่าด้วยความถนัดบางอย่างอาจจะไม่ตรงกับตัวงานมากนักก็เลยทำให้พนักงานคนนี้อาจจะเรียนรู้ได้ช้า นายสอนก็บ่นตลอดสอนเท่าไหร่ก็ไม่จำทำไมยังคงผิดพลาดในเรื่องเดิมๆอยู่เสมอ จนวันดีคืนดีนายก็บอกว่าคุณเป็นพนักงานที่แย่ที่สุดในฝ่ายของเราแล้วล่ะผลการประเมินติดกัน2ปีก็อยู่ในระดับท้ายสุดพอท้ายสุดบ่อยๆเข้าก็กลายเป็น deadwood ในสายตาของนาย ทั้งๆที่สอนแล้วนะครับเคสแบบนี้แหละฮะที่หลายคนบอกข้อถามมาว่าเนี่ยเราก็สอนแล้วนะพัฒนาก็แล้วนะแต่ทำไมเขายังดึงไม่ขึ้น แบบนี้แปลว่า deadwood พัฒนาไม่ได้ใช่ไหม จริงๆต้องดูอีกเหมือนกันถ้าท่านเชื่อเหมือนเดิมนะฮะพื้นฐานความเชื่อคือถ้าท่านเชื่อว่าคนเราพัฒนาได้เคสนี้ก็ต้องมาดูสาเหตุทำไม เขาถึงพัฒนาไม่ขึ้นจริงๆจากประสบการณ์ผมเองเนี่ยมีลูกน้องอยู่หลายคนนะครับต้องยอมรับนะครับ ระยะเวลาในการเรียนรู้ของแต่ละคนไม่เท่ากันความถนัดของแต่ละคนก็ไม่เท่ากันเอาตัวอย่างอย่างงานของผมต้องอาศัยการคำนวณ บางคนนี่คำนวณไวมากสอนแป๊บเดียวสูตรต่างๆนานาทะลุปรุโปร่งแต่บางคนสอนเป็น 4-5 รอบกว่าจะเข้าใจก็มี นั่นแปลว่าอะไรนั่นแปลว่าความถนัดนะครับของคนไม่เหมือนกันเพราะความถนัดไม่เหมือนกันมันส่งผลให้เกิดระยะเวลาในการเรียนรู้บางคนก็ต่างกันบางคนเนี่ยชอบ จ็อบนี้ชอบชื่อตำแหน่งชอบองค์กรนี้แต่จริงๆแล้วด้วยตัวลักษณะงานของเขาเขาอาจจะไม่ถนัดทั้งๆที่เขาพยายามแล้วแต่มันดันไม่ขึ้นถ้าเป็นแบบนี้วิธีที่จะแก้ปัญหาได้ดีที่สุดก็คือย้ายไปอยู่หน่วยงานอื่นที่เขาถนัด อันนี้ก็เป็นทางออกอีกอันหนึ่งนะฮะถ้าเราต้องการให้ Deadwood ได้รับการพัฒนาแล้วเราทราบว่าจริงๆแล้วจิตใจ เรื่องของความเต็มใจในการทำงานเขามีเนี่ยแต่ในมุมของเทคนิคเขาดันไม่ขึ้นจริงๆในงานตรงนี้เราก็ต้องเรียกเขามาคุยว่าจริงๆแล้วเขาถนัดอะไรเขาอาจจะถนัดในงานประสานงานในการเจาะแจ๊กับคนอื่นหรืออย่างลูกน้องผมบางคนเนี่ยเขาไม่ถนัดกับการสอนเลยพอให้ไปยืนอยู่หน้าชั้นให้ไปบรรยายเป็นผู้ช่วยวิทยากรเพื่อตั้งใจว่าจะพัฒนาเขาเป็นวิทยากรเนี่ยสุดท้ายเขาทำไม่ได้แต่เขากลับบอกว่า พอเรามาเห็นว่าเขาทำไม่ได้เราก็มองว่าเอ๊ะอย่างนี้จะเป็นวิทยากรได้หรือจะอยู่ทำงานกับบริษัทได้จริงหรือเปล่าก็ question สุดท้ายตอนปลายปีตอนประเมินผลเราก็คุยกับเขาว่าผ่านมา2ปีแล้วมันไม่ดีขึ้นนั่นแปลว่าคุณอาจจะไม่ถนัดหรือเปล่าซึ่งเขาก็ยอมรับว่าเขาตัดสินใจตอนนั้นเนี่ยด้วยความที่เขาอยากจะเป็นวิทยากรจริงๆแต่พอได้ลองแล้วมีความรู้สึกว่าจริตของเขามันไม่ตรงเลย เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าเขาถนัดกับการคิดวิเคราะห์อยู่เบื้องหลังมากกว่าผมก็เลยย้ายเขาไปอยู่ในตำแหน่งในสายงานที่เป็น analyst ก็คือเป็นพวกนักวิเคราะห์ครับ analytic เอา data มาเล่นเอาข้อมูลมาเล่นต่างๆนานาทำ report ทำวิจัยซึ่งกลายเป็นว่าเขาก็ไปเติบโตในสายงานนั้นจากเคยที่คนที่เราเคยมองว่าเอ้ย Deadwood หรือเปล่ากลับกลายเป็นว่าพัฒนากลายเป็น star ในอีกสายงานหนึ่งก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นต้นไม้ถ้ามันจะโตตัวต้นไม้เองส่วนหนึ่งถูกไหมฮะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือดินที่อยู่เนี่ยแหละก็คือหน่วยงานของเรานี่แหละ เป็นพื้นดินที่เหมาะสมกับต้นไม้ต้นนี้ไหมถ้าดินของฝ่ายเราไม่เหมาะที่จะทำให้ต้นไม้ต้นนี้โตก็ต้องเปลี่ยนนะครับต้องเอาต้นไม้ต้นนี้ไปปลูกกับดินของฝ่ายอื่นเขาอาจจะโตได้มากกว่านี้ก็ได้เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดว่า Deadwood เนี่ยพัฒนาไม่ได้นะครับ ถ้าท่านเชื่อว่าคนพัฒนาได้มันต้องมีวิธีในการที่จะทำให้เขาดีขึ้นแต่สุดท้ายแล้วถ้ามันไม่เหมาะผมไม่เชื่อนะฮะว่าคนจะเป็น Deadwood จริงๆถ้าจะมีก็เป็นลักษณะของการที่ฝรั่งเขาใช้คำว่า misfit มากกว่าก็คือมันไม่ฟิตอ่ะไม่ฟิตไม่เหมาะกับองค์กรถ้าเคสแบบนี้เป็นไปได้ คนบางคนไม่ถนัดที่จะบริการลูกค้าแต่ดันมาอยู่กับองค์กรที่ต้องเน้นการให้บริการเพราะฉะนั้นลูกค้าพูดอะไรมาบ่นอะไรมาเขาจะตรงเป๊ะมากนะครับบางคนนี่ก็คือตรงไปตรงมาพูดอะไรตรงๆแต่ไม่ได้ไปโกรธอะไรลูกค้าแต่ทำให้ลูกค้าโกรธเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็เลยไม่เหมาะเขาอาจจะไม่เหมาะไม่ฟิตกับองค์กรแบบนี้ถ้าเขาย้ายไปอยู่กับองค์กรที่เป็นอีกแบบหนึ่งนะคอยจับผิดคอยตรวจสอบคนอื่นได้พวก audit เขาอาจจะเหมาะก็ได้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นถามว่า Deadwood พัฒนาได้ไหมผมเชื่อว่าคนที่เป็น Deadwood ไม่มี แต่มีก็คือคนที่ misfit มากกว่าก็คือไม่ฟิตกับท่านถ้าคนนั้นไม่ฟิตจริงๆก็ปล่อยเข้าไปเถอะครับอันนี้เป็นการเปิดโอกาสให้เขาด้วยนะครับเคสนี้เป็นประสบการณ์ผมอาจจะเคยเล่าในพอดแคสต์ตอนเก่านะครับแต่เป็นประสบการณ์ที่ดีมากที่นายเก่าผมเนี่ยเขาสอนนะครับคือตอนนั้นมีลูกน้องที่ไม่ฟิตกับบริษัทจริงๆย้ายแล้วนะฮะให้โอกาสพัฒนาแล้วแต่สุดท้ายแล้วเขาทำได้สู้คนอื่นไม่ได้เลยก็คือดูแล้วว่าเขาไม่ฟิตกับ culture เขาไม่ฟิตกับลักษณะงานของเราแน่ๆเราก็เลยต้องคิดว่าจะเอาเขาออกดีไหม คือยื้ออะฮะ เรียกว่าเป็นตอนนั้นผมเป็นหัวหน้าที่เรียกว่าไม่ค่อยกล้าหรอกที่จะเอาพนักงานออกที่จะเลิกจ้างเพราะมันดูเหมือนเลิกจ้างมันเป็นเรื่องใหญ่มากๆก็เลยไปหารือกับนายนายก็บอกว่าถ้าคุณไม่เลิกจ้างเขาเนี่ยคุณจะปล่อยให้เขาเป็นแบบนี้เหรอไม่ฟิตกับองค์กรไปตลอดพอไม่ฟิตไปเรื่อยๆสิ่งที่เขาจะ เกิดขึ้นกับตัวเขาก็คือเขาจะไม่ได้รับการขยับอะไรเลยเงินเดือนก็อยู่แบบนั้นขึ้นน้อยจนกระทั่งวันดีคืนดีถ้าเงินเดือนชนเพดานของโครงสร้างเงินเดือนบริษัทเราเขาก็จะไม่ได้ขึ้นเงินเดือน ถามว่าจะได้รับการเลื่อนตำแหน่งไหมผลงานแย่ขนาดนี้ก็คงไม่ได้มองไม่ถูกมองอยู่แล้วว่าจะได้เลื่อนตำแหน่งขึ้นไปดังนั้นคุณกำลังปิดอนาคตของเขานะนายพูดอย่างนี้นะฮะว่าคุณกำลังปิดอนาคตของเขาอยู่ ถ้าคุณอยากจะให้เขามีอนาคตคุณต้องปล่อยเขาไป มองว่าการเลิกจ้างเป็นการให้โอกาสเขาที่ทำให้เขาได้เติบใหญ่ขึ้นไปในสายงานที่เขาอาจจะถนัดกว่าตรงนี้ก็ได้ พอฟังอย่างนี้ผมก็เลยต้องจำใจนะครับเรียกพนักงานคนนั้นมาคุยแล้วก็บอกว่าเฮ้ยเราจากกันด้วยดีไหมซึ่งพนักงานเองเขาก็ยอมรับนะฮะว่าเขาทำงานแล้วก็เห็นผลงานว่าสู้คนอื่นไม่ได้เพียงแต่ว่าเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงนะสุดท้ายเราก็ต้องคุยกันว่า ให้คุณไปหางานใหม่ดีกว่าแต่ก็คือเลิกจ้างนั่นแหละเพียงแต่เราจากกันด้วยดีนะครับเราไม่ได้มี ปัญหาซึ่งกันและกันเลยเป็นการเลิกจ้างด้วยดีให้ค่าชดเชยต่างๆนานาถูกต้องแล้วรู้สึกว่าจะมากกว่ากฎหมายด้วยซ้ำตอนนั้นที่อยู่บริษัทเดิม สุดท้ายเขาไปไหนเขาก็ไปเป็น HR Operation ขององค์กรแห่งหนึ่ง ก็ไม่ได้องค์กรใหญ่อะไรแต่สุดท้ายเขาเติบใหญ่ขึ้นไปเป็น HR Manager เป็น HR Director ได้อะครับ นั่นแปลว่าอะไรนั่นแปลว่านั่นแหละเขาถนัดกับงานแบบนั้นมากกว่างานที่ปรึกษาอย่างที่พวกผมทำกันอยู่ นี่ก็คืออะไรนี่ก็คือ อยู่กับเรา misfit ก็คือไม่ฟิตแต่ไปอยู่กับคนอื่นโตได้นั่นก็คือข้อพิสูจน์ว่าจริงๆจากประสบการณ์ผมเนี่ยคำว่า Deadwood เป็นคำที่เราให้พนักงานคนนั้นมากกว่าแต่ตัวพนักงานคนนั้นน่ะเขาไม่ได้เป็น Deadwood หรอกเขาอาจจะไม่ฟิตกับเราเพราะฉะนั้นทางออกที่ดีที่สุดก็คืออาจจะต้องมี HR นะครับที่เข้าไปให้คำปรึกษา หารือกับเขาว่าอนาคตจะเป็นยังไงองค์กรใหญ่ๆก็จะมีพวก Career Counselor นะฮะซึ่งเป็นที่ปรึกษาทางด้านอาชีพนะครับพวกนี้ก็จะให้คำปรึกษาตรงไปตรงมานะครับว่าในองค์กรคุณจะโตไปไหนได้บ้างถ้าผลงานคุณเป็นแบบนี้คุณน่าจะขยับไปเส้นทางไหนแต่ถ้าผลงานคุณเป็นแบบนี้แนวโน้มจะโตที่นี่ไม่ได้คุณน่าจะถนัดแบบอื่นหรือเปล่าเขาก็จะให้คำแนะนำ และพอพนักงานเริ่มรู้ตัวว่าเขาน่าจะถนัดกับงานอื่นเขาก็จะลาออกไปเองหรือไม่ก็ถึงเวลาถ้าองค์กรทนไม่ไหวก็ต้องจากกันด้วยดีนะฮะสุดท้ายแล้ว Deadwood ถามว่ามีไหมอันนี้คงอยู่ที่ท่านจะตอบแต่ในมุมของผมเองโดยส่วนตัวไม่มี มีแต่ Misfit เท่านั้นไม่ฟิตกับองค์กร ถ้าพนักงานไม่ฟิตกับองค์กรนั่นแปลว่าเขายังคงพัฒนาได้อยู่เสมอขอเพียงท่านหาจุดที่จะต้องพัฒนาให้เจอนะครับแล้วก็ถ้าเจอแล้วก็ดันต่อเอาสิ่งที่เขาถนัดมาพัฒนาเขาก็จะส่งเสริมให้เขาเติบใหญ่ต่อไปได้นะครับก็ฝากประเด็นวันนี้ไว้เท่านี้นะครับพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ